กระทำความผิดซึ่งหน้านะคะ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะจับผู้ใดโดยไม่มีหมายจับ หรือคำสั่งศาลไม่ได้นะคะ ยกเว้นแต่คนนั้นเนี่ยได้กระทำความผิดซึ่งหน้า ซึ่งความผิดนั้นเนี่ยต้องตรงตามมาตรา แปดสิบ นะคะ ซึ่งมาตรา แปดสิบ วรรคหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นความผิดซึ่งเห็นกำลังกระทำอยู่ หรือพบในอาการใดซึ่งแทบจะไม่มีความสงสัยเลยว่าเขาได้กระทำผิดมาแล้วสดๆนะคะ หรือวรรคสอง อย่างไรก็ดีความผิดอาญา ดังระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายนี้ให้ถือว่าความผิดนั้นเป็นความผิดซึ่งหน้าในกรณีนี้ค่ะ เมื่อบุคคลหนึ่งไล่จับดังผู้กระทำโดยมีเสียงร้องเอะอะนะคะ หรือว่ามีเกิดจากการกระทำ ที่พบเครื่องมืออาวุธหรือวัตถุอย่างอื่นสันนิษฐานได้ว่าได้ใช้ในการกระทำผิดนะคะ หรือพบร่องรอยพิรุธนั้นนะคะ ประจักษ์เสื้อผ้าหรือเนื้อตัวนะคะ แต่ว่าถ้าแค่คำบอกเล่าหรือแค่สงสัยไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะคะ ก็ไม่สามารถที่จะจับได้เลยนะคะ ต้องเป็นความผิดซึ่งหน้าที่เห็นจะๆเลย